ต่อมานะคะ มาดูที่ GBPCHF นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะคะ แต่จุดที่น่าสนใจคือจุดนี้เนี่ยแอดมองว่าราคามีโอกาสกลับตัวได้ค่อนข้างสูง เนี่ยชุดนี้เป็น A B C ตรงนี้เป็น X ใช่ไหม แล้วราคาตรงนี้มันจะมีการพักฐานน้อยๆ ตรงนี้เป็น A ตรงนี้ B แล้วก็ตรงนี้เป็น C นะคะ งั้นชุดนี้มันมีโอกาสจะเปลี่ยนเทรนก็ได้นะ มีโอกาสเปลี่ยนเทรนก็ได้ งั้นมันเป็นการพักฐานเด้งขึ้นไปก่อน แล้วก็อาจจะย่อตัวลงมาก่อน ก็เลยให้ bias ไปทางหน้า sell นะคะ แล้วก็ส่วนใน time frame week เนี่ยมันค่อนข้างจะ bearish นะคะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยน่า sell กว่านะคะ ต่อไปใน day เนี่ยพิจารณายังไงต่อ ราคาเพิ่งจะปรับตัวลงแต่ยังไม่ได้ทำ lower low นะคะ ใน time frame day ยังไม่ทำ lower low แต่ถ้าสัปดาห์หน้าราคามีการเด้งขึ้นจุดนี้ก็น่าสนใจนะคะ จุดนี้ก็น่าสนใจเราไป drop ใน 4 ชั่วโมงดูนะ บริเวณแนวต้านตรงนี้นะคะ หรือว่าตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปใน time frame day เนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็น QML ได้ stop loss ตรงนี้นะคะ แนวต้านประมาณนี้ แอดใช้น่าจะอยู่ประมาณ 61.8% จนถึง 81% นะคะ เป็นแนวต้าน เพื่อไป take profit ตรงนี้นะคะ งั้นจุด sell มันจะอยู่ที่ 1.14155 จนถึง 1.14940 นะคะ take profit ที่ 1.11040 จนถึง 1.10280 นะคะ อันนี้คือกรอบคร่าวๆนะคะ ที่มองว่าอาจจะมีการพักแล้วย่อตัวลงต่อนะคะ เรียบร้อยค่ะ G ฟรัง